ขอบคุณนะครับ สำหรับความรักที่ให้อ่ะ
ครับ
แต่ต่อไปเราก็เป็นเพื่อนกัน
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ
บายตอตี
เฮ้ยเพื่อนกูแม่งแบดจัดอะเฮียถึงว่าทำไมสาวเยอะไอ้เฮียไม่แปลกใจหล่อจัดเลย
เสียไม่ได้เพราะกูกำลังของเกมพวกกู number one ทั้ง all night all day กูไม่สนใจ what you say what you say
แล้วใครไปถ่ายรูปวะ บอกไปหาหลาน
ไปหาหลานใช่กูบอกแล้ว
หามาม่าดีกว่า
เป็นเพลงหน่อยได้ไหมครับ ปิดคนเพื่อน
อ้าวเหรอ ไม่เกมหรอกเพื่อนผมกับไอ้หมัดมันรู้ใจกัน กะปี้มีข้าวขายไหม เออมีเบอร์มักกะว่าไหมข้าวอยู่กับมัน100 จานนะยังไม่ได้แจกเลย เออไอ้ฟ้ามันจะคุยเรื่องอันเนี้ยเพื่อนเรื่องยืมรถประมูลอ่ะมึงคิดว่ายังไงกูก็บอกไปแล้วไอ้ตั้มมันก็มาขอกูแล้วอะว่าอย่ายุ่งได้ไหมพี่
ว่ารถประมูลนะให้ปล่อยได้
ไม่แต่ไอ้ตั้มมันมาคุยกับกูนะ
ไม่แต่เป็นคนนะฮะไม่ต้องไปเล่นแล้ว
ตั้ม
เป็นรถอะได้
มาหน้าแลนด์หน่อยดิ
หนึ่งงานร้านอยู่
เออพี่อยากถามเนี่ยจะคุยเรื่องสายฟ้าเนี่ย
เออเดี๋ยว
มีเรื่องจะคุยด้วยพอดี
ครับคุณ
เดี๋ยวคุยก่อนก็ได้เพื่อนคุยกับ
มีบะหมี่ไปห้องน้ำ
ครับ
คุณว่ามี
เหนื่อยเปล่า
ไปตายไหนอีก
เหนื่อยอะไรอ่ะ
ความรู้สึกมันเหนื่อยหรือเปล่า
มันก็ นิดหน่อยครับ
อือ ตอนนี้เราก็ feel เหมือนเพื่อนกันเลยเนาะ
ใคร อาการอ่ะใครมีอาการเมื่อกี้เนี้ย
ไปครับ
เราตั้มอยู่ใครลงมาก่อนดิตั้มลงมาก่อนก็ได้อีกคนนึงอ่ะ
อะไรเดี๋ยวผมนี่ไงจะไปงานร้าน
ฮัลโหลครับอีกคนนึงอ่ะลงมาก่อนก็ได้ครับ
ฮัลโหลสายฟ้ามันจะยืมรถประมูลอ่ะ2 คันได้ไหม
ถามทำไม ถามทำไมถ้าจะให้ยืม
ไม่ก็ถามมันก่อนความรู้สึกมึงไง
ผมก็บอกว่าไม่ได้
ไม่ได้พี่ก็ไม่ให้แค่นั้นเอง
ตามนั้นหรือว่าปล่อยเช่าคนละวันละคนละคัน500,000
ลืมไปคันนั้นไม่มีแล้วพูดผิด
ถ้าอะไรที่มันกอดหมอนอะ
ถ้าอะไรที่ได้
ก็แล้วแต่มึงอะ
มันเป็นได้แค่เพื่อนอะ
อ๋อ
ถ้ามึงโอเคกูก็นี่
พี่บัตรถ้าผมบอกเลยนะถ้าพี่เอาผมต่อหน้าสาวที่ผม
เอาไงหรือว่ามันจะเล่นในกันเองแบบไม่มีเช่าไม่มียืม
เอาเดี๋ยวอยากตาย
จะได้บอกน้องมัน มาขอถ้าขอยืมรถประมูลเนี่ย
ขายหน้านะกูบอกก่อนนะโอชากูบอกก่อนนะขายหน้านะ
ผมเถอะน้อง
อะไรนะน้อง
เอาได้ยินไหมนี่
เดี๋ยวกูเอายันเมียมันเลยแหละ
พี่ตั้มไปได้แล้วเฮ้ย
เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันพี่ต๊อด
โอเค
ขายหน้านะ
จะเอาอะไรกับผู้ชายละลา
ขายหน้าจริงนะ
ไม่บอกเคยเห็นนะครับแต่แบดไปพี่โอเค
ผู้ชายา
ฮัลโหลคุณ
ขวาปัดอะไรก็มาวะ
ว่าไงนะว่าไงนะ
เดี๋ยวหลัง airdrop ค่อยคุยกันก็ได้ครับ
คุยเลยคุยเลยครับผมอยากคุยเลย
เฮ้ยมึงอย่าเพิ่งเชียร์มวยดิมึงฟังนั่นเนี่ยขายหน้า
ไม่ไหวกับพ่อกูสักนิด
โอ้โห
เก่งมากครับพี่เป็นลูกศิษย์ผมนี่
โอชา
ไอ้จอยมึงสอนเชิงมาดิ
ครับพี่
พี่จ่ายไปดิพี่จ่ายไปดิยัง
ชนะ
เจอใคร
เอาเนี่ยไอ้หมัดเนี่ย
โอชามึงกา
ตายฟรีตายฟรีตายฟรีไม่มีก่อนแล้วไม่มีก่อนแล้ว
เลข
ไม่
เลขอะไรเอาเลขอะไร
963
ไอ้จอยมีไหม
พี่จ่ายไม่ใส่ก่อนได้เหรอ
ผมได้หมดอ่ะ
ขอเพจได้ไม่มีเพจเลย
เดี๋ยวจะปั๊มยาได้กู
เยส
กูว่ามันพลาด
โมเยอะแพ้มาซวยนะ รอซ้ำคนรอ
มึงจะสงสารอะไรมึงจะสงสารอะไรเนี่ยมึงสงสารกูเบื้องไหมเนี่ย ตัดปัญหา
รู้สึกมาสักพักแล้วอ่ะ
ครับ
ว่าต่อให้คุณมีเวลาคุณก็ไม่ได้แบบ
บักดีมึง
จะคิดถึงกันอะ
สวยพี่จ่อยอ่ะสวย
ครับ
อ้าวสวยดิอ้าวสวยดิ
ไม่ใช่รถกูไอ้เหี้ยกูเก็บรถ
มาผิดงานแล้ว
ก่อนหน้านี้ฮัน
พี่จ่อยสวยเอาสมัย
กูหน่อยก็ได้หรอก
ฮันแค่อยากรู้ความรู้สึกตัวเองอ่ะ
อย่ายื้อนะโอเค
ก็เลยรอดูพฤติกรรมคุณไปก่อน
ครับ บอกเลยเขาเหมือนไอ้หมัดดีกว่าว่ะไอ้เหี้ยเนาะ เรื่องจริงคือไม่มีเวลาให้เขา
และฮันเหมือนจะได้คำตอบ
เออ โอเคนะ ต้องบอกคนดูอย่างนี้ว่าแบบ เป็นเพื่อนกันได้ไหมวะ กูแบบยังไม่พร้อม
ฮันแค่อยากทำให้ตัวเองมีค่าบ้าง
อ่ะ กูกลัวแบบ ครับเข้าใจ งั้นเอาอย่างนี้ไหมครับงั้น
เราเป็นเพื่อนกันไหม
ได้ครับได้
กูได้ยินที่อะไรวะเนี่ย เอ้าไอ้จอยหันมาตายเลย
โอ้โห
คุณอยากทำอะไรก็ทำจะได้ไม่ต้องมานั่งนึกถึงกันหรือ
ไปเคลียร์ไปเคลียร์ข้างในก่อนไหมเพื่อนไปเคลียร์ข้างในก่อนไหมไป
นี่แหละ
ฮะพี่อ้างเซิร์ฟเหรอ
มานี่
ละเล่นละเล่น
นี่พามานี่
ชูโบชาหน่อยใครก็ได้ชูโบชา
มานี่มึงไป
อะไร
ไปคุยเขาข้างในก่อนไหม
15 นาที
ว่าไงนะครับ พูดต่อเลยครับพูดต่อเลย คือ ผมจะพูดยังไงล่ะผมแบบ คือด้วยตัวผมมันนิสัยมันเป็นอย่างเงี้ยมันแบบ มันรักใครไม่จริงอ่ะ
ก็ดีแล้วไงถ้าเราเป็นเพื่อนกันคุณก็ไม่ต้องมารักใครฮันจะได้ไม่ต้องมานั่งเจ็บอยู่คนเดียว
ได้ครับ
ไม่ต้องมานั่งคิดว่าเมื่อไหร่คุณจะทักมาหรือว่าคุณจะมาหาหรืออะไรอย่างเงี้ย
มันเจ็บไหมพี่
คุณจะทักหาฮันก็ต่อเมื่อคุณว่างหรือคุณเหงา
ครับ
ฮันแค่อยาก save ตัวเองบ้างอะ
คุยลูกกระหรี่จัดตอนอยากได้
ได้ครับ
ถ้าคุณไม่รักก็ปล่อย
เขาอยากได้ตัวบิดตัวงอพอเบื่อทิ้งหมดไม่สนลูกใครพ่อมึงตาย
เฮ้ย มึงเป็นพระเอกมึงไปเป็นผัวเขาเลยไหม
น่าจะเป็นทางออกที่ดีที่สุดแล้วล่ะ
เฮีย ลืมไปเขาไม่มีผัวอยู่แล้วนะครับ ได้ครับได้ครับ คุณโอเคไหมล่ะถ้าเป็นเพื่อนอ่ะ
โอเคค่ะฮันเลยมา นี่ไง
โอเค
เพราะว่าฮันตอนแรกฮันอยู่คนเดียวไม่ได้หรอกค่ะ แต่หลังๆเริ่มอยู่คนเดียวได้แล้วตอนนี้อยู่ได้แล้วล่ะ ไม่ต้องห่วงหรอก
เออเนาะ ไม่ผมรู้นิสัยตัวผมไงมัน ไม่รู้ว่าผมชอบแบบล้านลา เราต่อไปจะไม่อยากมีเจ้าของอ่ะ
ที่ผ่านมา ขอบคุณนะครับ สำหรับความรักที่ให้อ่ะ
ได้ครับ ครับครับ
แต่ต่อไปเราก็เป็นเพื่อนกัน
ได้ครับได้ครับ ขอบคุณเหมือนกันครับ
อืม
ครับ เฮ้ยใคร ขออะไรอ่ะ
สันดานมึงเหี้ยจริงนะเขาขอคุยกับมึงอยู่เสือกสนใจอย่างอื่นมึงจริงจังหน่อยสงสารเขามา
ไปอดอปนะ
โอ้เพื่อนทำไมแบดจัดอ่ะ
เจอ
ฮะ
เพื่อนทำไมแบดจังอ่ะ
ไม่กูแบบรู้ตัวไงว่ากูแบบลันลาไงแบบ มันก็อย่างนั้นแหละ กูแบบไม่ค่อยชอบแบบอินอะไรแบบรักปุ๊บต้องอยู่ด้วยกันตลอดอ่ะชอบแบบ เข้าใจไหมแบบ ก็รู้อยู่ว่าเป็นแฟนอ่ะแต่เราก็แบบลันลาน่ะ ก็เหมือนมึงไง
อ้าวพูดงี้ได้ไง
โอเคเพื่อนเดี๋ยวไปใจแอร์ดรอปปะ
เฮ้ ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ใช่ครับมันในเกมผม
คนโอ้
ไม่หล่อหรอกแต่
ชอบสนุกอยู่ไง
เลิกกัน
ทำวาวร้องให้มาหลายคนแล้วบายต๊
เขาปล่อยตัว
เฮีย
อตติ
ไม่ได้แล้ว
เอ้ยเพื่อนกูแม่งแบดจัดอะเฮียถึงว่าทำไมสาวเยอะไอ้เฮียไม่แปลกใจเลยหล่อจัดเลย
เฮ้ย
เยสเคมาเฟียไม่มีหัวใจ
ไม่ตอสมึงกล้าพูดได้ไงวะอย่างนั้นอะอันนี้กูไม่ได้ว่านะเว้ย
พูดว่าอะไร
พูดแบบ จะพูดว่ายังไงอะแบบ แบบไม่รู้เป็นสีภาษา
ฮะ
มึงแบดอ่ะ
คนดูอย่าคิดมากที่ต๊อดมันอยากเลิกเพราะฮันมีเฟ้นโอซีแล้วมันเลยตีตัวออกห่างแค่นั้นละ
เหี้ยเพื่อน
นี่รู้มากเลยไอ้
ไม่มีความรู้สึกให้เขาอะ
รัฐวุฒิ
จากนี้ไปเตรียมพบกับกระหรี่ชายเมืองดาวแบบเต็มระบบแวววูรอวันเห่าหอน
เหมือนเพื่อนกูไม่มีใจไม่มีหัวอกหัวใจแล้วอ่ะ
ไม่ใช่ว่าไม่มีถามว่ารักไหม
กูจับเย็ดหีโบจับอมควยน้ำแตกคาปากเอาให้หีช้ำปากช้ำเลยสัตว์นรกสด
มันไม่รู้ว่ากูก็ไม่อยากให้เขาแบบมาเจ็บไงสู้แบบว่าให้เขาเจ็บตรงนี้กับกูก็เจ็บตรงนี้ไม่ใช่กูไม่มีความรู้สึกนะที่แบบ มึงฟังก่อนดีที่แบบเลิกกันไปไม่ใช่กูก็ไม่มีความรู้สึกนะกูก็มีความรู้สึกนะนี่ แบบ ก็งอมอะ แต่ว่า เออ กลัวแบบไม่มีเวลาให้เขาอะไรอย่างงี้มากกว่าแบบหลายอย่างเลยอะ
มึงสนใจเขาน้อยมากแบบมึงแทบจะไม่เห็นหัวเขาเลยมึงสำนึกบ้างไอสมองกำกวง
เอาหรอคุณเดี๋ยวผมมานะ เดี๋ยวรู้ก่อน
เลิกปุ๊บเย็ดหลานเต็ม
อะไรมึงสนใจเขาน้อยมากแบบมึง
เจี๊ยบอาโมจินเยล
ไม่ กูถามหน่อยถ้ากูสนใจเขามากมึงก็บอกว่า ตัวเกาะมาอีกแล้วตัวเกาะกูเห็นในทั้ง TikTok ทั้งอะไรบางทีกูก็สงสารเขานะ
คุยกูขอ
เขามาเล่นกับเรา
ติดตามนะชอบล้อเล่นกับความรู้สึกเขามึงคิดว่าคน
เรื่องของมึงเรื่องของมึงเถอะเรื่องของมึงเถอะ
เป็นผู้หญิ เขาเจ็บไหม
แล้วก็เลิกดูมันด้วย เออ ไอ้เหี้ยพอกูแบบอยู่กับเขาก็บอกว่าตัวกงตัวเกาะทำนู่นทำนี่ไอ้เหี้ยบางทีแบบมึงไปดูในคอมเมนต์ดิที่เขาไปซ้อมเมื่อวานอะ ที่เขาไปซ้อมเมื่อวานอะมึงไปเม้นด่าอะไรกันบ้างอะไอ้ควย
ตามไปเดี๋ยวครับพี่
เออกูเป็นแฟนกับใครแล้วกูโดน
มา enjoy มา
มากูสอนเชิงนะ
เป็นแฟนกับใครแล้วโดนลำหมดเลยเว้ย จริงๆมันไม่เหมาะอะ บางทีเขาก็มาคุยกับผมนะที่ผมก็เลยบอกเขาว่า ไม่ต้องไปสนใจพวกที่มันลำบอกว่าเกาะ
ไม่เป็นไรตะน้องรักพี่รักเองเสมอ
อ่ะมึงลองให้เขามาใช้ชีวิตอยู่กับกูแบบเหมือนแต่ก่อนดิ ตัด TikTok ละหนึ่ง
โอ้โห
บ้าง
นี่นะครับ
อะไรบ้าง
สำส่อนสารเลว
แล้วไอ้คำว่าเกาะเนี่ยมันแรงนะเว้ยจริงๆมึงอ่ะควรแบบพิมพ์แบบอื่นไว้ที่ไม่ใช่อย่างนั้นอ่ะ เขาไม่จำเป็นต้องมาเล่นกับผมก็ได้ถูกปะ
เพื่อน งอมไหม
งอมดิ
ลองตัดสินใจใหม่ไหม
ไม่เอา
ดีๆก่อน
ตัดสินใจไปแล้ว
โอเคโอเคเพื่อน
เพื่อนกันมันดีค่อยนัดเจอกัน
คน ดูมึงต้องการอะไรบอกให้มันเลิกเพราะสงสารฮันพอมันเลิกมึงก็ไปรำมัน กูโดมึงไม่อ่านเลยนะไอตะน้องพี่
อ่านอยู่ครับผมงอมอยู่เนี่ย
ทอมันแหลกมันแหลก
พอ
อืม
ไปฟังดันเข้าไปเลย
ก็ยังอยู่ในแก๊งนี่แหละ
ฟังให้หมด
เดี๋ยวค่อยคุย
หน้ามันอ่ะ
ฝากเพื่อนนะนายเฮ้ยอย่าไปคนเดียวดิ
ชุบด้วยนายก
คุยอะไรสัตว์ พี่กูโดดต่อยทำมึงวงแตกแล้วกูชนแหลกทำมึงงงแดกจนสะบงแหกมึงชนะกูเหยเหี้ยมันคงแปลกเจอกับพวกกูเหยสัตว์คงแดกมีแค่ไม้เลยสู้อะไรกับคมแฝกเมียมึงสู้มือกูได้จับมันลงแขกทรงผมทรงแปดทรงแอคทรงแกะที่พวกมึงเคยได้ช่วยของแกกูยังไม่ลงแขกไอสัตว์มาไอสัตว์กูให้มึง200ของกูเต็มตู้ไอ้หน้าเหี้ยมของน้อยพวกกูรวยจัดอย่าสลือมาขอพอยกูไม่สนว่ามึงเป็นใครกูเล่นมึงยับตะขอร้อยให้